MACD เหนือกว่าศูนย์ดีจริงไหม อย่าให้ใครมาหลอกคุณ เคยสงสัยไหม ทำไมเซียนหลายคนชอบเตือนว่าก่อนซื้อหุ้นสักตัวต้องดูให้แน่ใจว่า MACD อยู่เหนือศูนย์ ไอ้ MACD ที่ว่าเนี่ยมันคือเส้นอะไร เส้นใหญ่แค่ไหน ถึงขนาดลากราคาขึ้นไปได้จริงๆหรือ วันนี้จารย์ตี๋จะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า MACD เป็นเครื่องมือหนึ่งของการวิเคราะห์สายเทคนิค ไอ้สายเทคนิคเนี้ยถึงมีเครื่องมือเป็นร้อย แต่ถ้าเกิดเราไล่ย้อนไปถึงจุดกำเนิด มันก็มาจากความเชื่อเพียงแค่สามอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือ ราคาเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้ม พูดง่ายๆ นักเทคนิคเห็นราคาขึ้นก็มโนต่อว่ามันจะขึ้นไปต่อ แต่กลับกันถ้าเห็นราคาลง ก็เชื่อแค่ว่ามันจะลงต่อ ในชีวิตจริงโลกซับซ้อนกว่านั้น ต่อให้หุ้นที่เราเลือกราคาจะขึ้นไปหลายเด้ง แต่ระหว่างทางก็ไม่ได้ขึ้นทุกวัน บางวันมันก็สลับลงบ้าง ถามนักเทคนิคว่ากฎของเขายังใช้ได้อยู่หรือ เขาก็ยืนยันว่าความเชื่อของเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเรียกว่า noise หรือสัญญาณรบกวน มองภาพราคาที่ใหญ่ขึ้น มันก็ขึ้นต่อได้จริง เพียงแต่เราต้องปิดตามองข้ามน้อยเล็กๆนี้ไปให้ได้ เครื่องมือที่ช่วยเราปิดตา ไม่ใช่แว่นดำ แต่มันคือการทำราคาที่เห็นให้เรียบ เราเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ หรือ moving average เช่นถ้าเราเอาราคา ยี่สิบหก วันมาเฉลี่ยกัน เส้นที่ได้ก็จะราบเรียบสุดๆ ไม่สับขาขึ้นลงเหมือนอย่างราคาในแต่ละวัน อ้อ ลืมบอกไป การเฉลี่ยเนี่ย เขาจะใช้ข้อมูลแค่ช่วงล่าสุด เช่น ห้า วันก็จะเอา ห้า วันล่าสุดนับแต่วันปัจจุบัน แปลว่าพอถึงวันใหม่ข้อมูลที่นำมาคิดก็เป็นอีกชุดเสมอ กลับมาที่เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบหก วันของเรา พอเรียบได้ขนาดนี้ก็สบาย ในความเชื่อที่ว่าราคาเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้มก็เริ่มทำงาน การที่เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบหก วันสูงขึ้น แปลว่าราคาอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ขึ้นแล้วก็จะขึ้นอีก แบบนี้ก็น่าลงทุนถือหุ้น กลับกันถ้าเราเห็น เอ็ม เอ ยี่สิบหก วันปักหัวลง ราคาก็เป็นแนวโน้มขาลง ถึงรู้สึกว่าถูกแค่ไหนก็ไม่ควรรับมีด หนีไปถือเงินสดดีกว่า เมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว มีชายคนหนึ่ง พยายามหาจุดสังเกตว่ากราฟ เอ็ม เอ ยี่สิบหก วันกำลังชี้ขึ้นหรือปักหัวลง สุดท้ายเขาได้ข้อสรุปง่ายๆว่า ถ้าวันนี้ราคาเกิดอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ หากคำนวณใหม่เส้น เอ็ม เอ ก็จะมีค่าเพิ่มขึ้น ด้วยวิธีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสังเกตทิศทางของ เอ็ม เอ อีกต่อไป เพียงแต่ดูว่าราคาอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ แต่ปัญหายังมีอีกนิด เพราะราคามันมีน้อยรวมอยู่เสมอ บางครั้งราคาล่าสุดอยู่ใกล้ เอ็ม เอ มากๆ อาจสูงและต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สลับฟันปลาได้ เป็นแบบนี้ก็สรุปแนวโน้มที่ราบเรียบอย่างที่ต้องการไม่ได้ นายเจอรัลเลยฟันธงว่า อย่าใช้ราคาเลย แต่ใช้ เอ็ม เอ อีกเส้นแทน เพราะมันเรียบกว่า เลขที่เลือกมาคือ สิบสอง วัน เพราะยาวพอที่จะทำให้เรียบ และสั้นพอที่จะไม่คล้ายกับ เอ็ม เอ ยี่สิบหก วันจนเกินไป เมื่อนำ เอ็ม เอ สิบสอง มาเทียบกับ เอ็ม เอ ยี่สิบหก วัน การที่ เอ็ม เอ สิบสอง อยู่เหนือ เอ็ม เอ ยี่สิบหก วัน ค่า MACD ก็มากกว่า ศูนย์ จึงเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พอเวลาผ่านไป MACD กลายเป็นตำนาน เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น นานจนที่มาและความหมายจริงๆเลือนหายไป เหลือเพียงความเชื่อศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า เอ็ม เอ มากกว่าศูนย์ให้ซื้อ เอ็ม เอ ต่ำกว่าศูนย์ให้ขาย โดยลืมไปว่า เอ็ม เอ มากกว่าศูนย์นั้น จริงๆแล้วบอกแค่อดีตที่ผ่านมาว่าแนวโน้มกำลังเป็นขาขึ้น แต่โดยตัวมันเองแล้วไม่ได้ใช้ทำนายหรือมีอำนาจไปบังคับอนาคตใดๆทั้งสิ้น แต่มันมีคุณค่าเพราะนักเทคนิคมองผ่านกรอบความเชื่อที่ว่าราคาเคลื่อนไหวเป็นแนวโน้ม คราวหน้าก่อนจะใช้ MACD เพื่อหาเงิน อย่าลืมถามตัวเองก่อนว่าคุณเชื่อสมมติฐานข้อนี้ของสำนักเทคนิคหรือเปล่า เทคนิคง่ายๆและดียังมีอีกเยอะ อยากรวยไม่รู้เรื่อง ฝากกดติดตามด้วยครับ